เกิดอุบัติเหตุที่จังหวัดพังงานะคะหวิดดับ2หนุ่มขับปาเจโร่จากตรังค่ะฝ่าสายฝนไปที่ภูเก็ตเสียหลักนะคะแหกโค้งชนกับกำแพงข้างทางเจ็บทั้งคู่ค่ะ ศูนย์กู้ชีพเรนทร ขออภัยค่ะศูนย์กู้ชีพนเรนทรพังงาค่ะได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะติดอยู่ในรถจึงประสานไปยังทีมกู้ภัยเคลื่อนที่เร็วสำนักงานปภ.พังงาหน่วยกู้ภัยวัดเก่าเจริญธรรมแล้วก็จิตอาสากู้ภัยเมืองพังงาให้การช่วยเหลือที่เกิดเหตุบนถนนเพชรเกษมขาออกจากเมืองพังงาภูเก็ตบริเวณโค้งโรงโม่หินเก่านะคะหมู่ที่ 4 ตำบลถ้ำน้ำผุดอำเภอเมืองพังงาที่เกิดเหตุนะคะพบรถยนต์ SUV ยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นปาเจโร่สีขาวแหกโค้งเสียหลักลงข้างทางพุ่งชนกับกำแพงโรงโม่หินเก่าสภาพด้านหน้าพังยับเลยค่ะ
ครับ
ด้านหลังกระจกหลุดตัวรถพลิกตะแคงอยู่นะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่2รายติดอยู่ในรถแล้วก็สามารถช่วยคนที่เป็นผู้โดยสารได้เนี่ยออกมาก่อน1รายบาดเจ็บที่ไหล่แล้วก็แขนนำส่งไปที่โรงพยาบาลพังงานะคะส่วนคนขับเนี่ยถูกตัวเนี่ยถูกอัดติดอยู่กับพวงมาลัยเจ้าหน้าที่ต้องทุบกระจกหน้ารถออกแล้วก็ใช้เครื่องมือมาดึงพวงมาลัยแล้วก็ช่วงหน้ารถเนี่ยให้ขยับก่อนที่จะช่วยออกมาได้ซึ่งได้รับบาดเจ็บที่ไหล่แขนแล้วก็ไหปลาร้านำส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลพังงาค่ะ
เบื้องต้นพบว่าทั้งคู่ได้ขับรถมาจากจังหวัดตรังเดินทางไปทำธุระในจังหวัดภูเก็ตพอมาถึงตัวเมืองพังงาเกิดฝนตกหนักพอดีเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุครับเป็นทางโค้งที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งคาดว่ารถเนี่ยน่าจะลื่นเสียหลักแหกโค้งชนเข้ากับกำแพงโรงหม้อหินจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับ